ค่ะสวัสดีท่านผู้ชม FC ทางบ้านเนาะมาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับป้าน้อยอีกคือเก่าค่ะช่วงนี้ก็คือว่าล่ะเนาะหนาไร่หนานาเนาะป้าน้อยเนาะหวัดดีค่ะป้าน้อยหวัดดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
มานำหาอยู่ทงไร่ทงนาอีกคือเก่าค่ะ FC นั่งท่าเฮาอยู่นี่แล้วเอิ้นขึ้นจากตะกร้าวังหันเนาะป้าน้อยเนาะ
แม่นค่ะ
ได้ยินว่างวดนี้นี่โอ้ยป้าน้อยนี่ฝันดีคักบ่ได้ตีได้แปลยากเลยว่าซั่น
บ่ได้แปลเลยยังว่าเพิ่นแปลให้เลยเพิ่นบอกเลยตรงๆเลยก็ยังว่า
ค่ะ บอกตรงๆเลยโอ้ยฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วเนาะป้าน้อยเนาะเอาท่ามกลางฝนรินนี่ล่ะเนาะป้าน้อยเนาะ
ตรงๆเลย แม่นค่ะแม่น แม่นค่ะ
ค่ะได้ยินว่า
นี่ล่ะแม่นดี
ฝันดีเว้าให้ฟังแหน่ป้าน้อยงวดนี้
ก็ฝันว่าอั่นนั่นล่ะไปกลคือจั่งดินโพนนั่นล่ะไปกลผัดไปพ้อรูปปั้นคือเป็นขี้ดินเป็นหินน่ะนะคืออันนี้โบราณน่ะ ไปเพิ่นก็มียันต์อยู่อั่นแถวหน้าเอิกเพิ่นน่ะนะ
ติดหน้าเอิกไว้
แม่นติดหน้าเอิกอยู่ก็ว่า เอิ้นน้านั่นอ้อนอ้อนมาเบิ่งนี่อิหยังว่านะ มาเบิ่งแหละคือหาบ่เห็นล่ะไปทางใดล่ะว่า ไปทางใดล่ะบัดนี้เพิ่นล่ะมายืนอยู่ทางหลัง
เด็กน้อยที่ อั่นผ้ายันต์ติดอยู่หน้าเอิกนั่น
ค่ะติดอยู่หน้าเอิกแต่มันเป็นสีฟ้าเด้เพิ่นยืนอยู่นั่น้ผ้าเพิ่นน่ะสิเป็นสีน้ำเงินหรือสีม่วงนี่ล่ะเบิ่งบ่คักนะเบิ่งแต่โตเพิ่นคักนั่นล่ะเพิ่นก็
โอ
ว่า00เด้อเพิ่นว่า
โอ
ว่าตัว้นั้นล่ะ บัดนี้ผู้เฒ่าคนเก่าน่ะเพิ่นก็มาบอกเที่ยวก่อนเพิ่นมาบอกว่า91 91เด้อเพิ่นว่าเว้าสามเทื่อ 91 แม่น
โอ้งวดผ่านมานั่น ห้วยจ่าป้อบ่ได้มาติดตามบ่ป้าน้อย
แม่นมาแต่รอบแรก
มารอบแรกโอ้แต่ว่าช่วงโค้งสุดท้ายบ่ได้มาตามเนาะ
จ้ะมาก็ปล่อย อันนั้น ค่ะ 36มันออก 46แม่นบ่
โอ้ ย ให้36ออก46ค่ะ FC รอบนี้นี่พลาดหลายเนาะป้าน้อยบ่ได้มาตามโค้งสุดท้ายโอ้ย
จ้ะ นั่นล่ะเพิ่นก็ว่าอั่นเพิ่นก็เว้าคือเที่ยวก่อนล่ะเพิ่นก็เว้าว่า692 92เพิ่นว่านะ
692แล้วก็9292
แม่นเพิ่นว่าจั่งซั้นล่ะ
โอ้ยผีผู้เฒ่าผู้เก่า
น่ะ ผู้เก่านั่นล่ะเพิ่นบอกเพิ่นก็บ่เว้าลำไรคือเก่านั่นล่ะเพิ่นก็เว้าเท่านั้นล่ะคือเก่า
ค่ะ แต่ว่าที่เพิ่มเติมเข้ามานี่ก็คือในความฝันป้าน้อยได้ไปกลโพน
จ้ะไปกลโพนก็ไปพ้อคือจั่งหุ่นปั้นน่ะนะ
บาดนี้ก็ ไปพ้อหุ่นปั้นก่อนที่แรก
ค่ะ
ผีกุมารเด็กน้อยนี่
อืม มายืนทางหลัง
ยืนอยู่ทางหลังเลย
จ้ะ เพิ่นก็ว่า00เท่านั้นแหล้วเพิ่นว่า
บาดนี้ บาดนี้กุมารเด็กน้อยผู้นั้นก็เลยบอกเลขบ่ป้าน้อย
ค่ะเพิ่นบอกว่า00
ฮ้วย 00
00 เด้อเพิ่นว่า
แม่นบ่ป้าน้อย00แต่ก็บ่แน่ล่ะเนาะ
บ่แน่แหล้ว
00นี่หลายงวดแล้วเด้เนาะป้าน้อยเนาะแต่ว่ากุมารเด็กน้อยนี่คันตีเพิ่มเติมคัน
แม่น
FC อยากเอาใส่เอานี่ป้าน้อยสิเอาเป็นตัวใดผีกุมารเด็กน้อยนี่
เด็กน้อยผู้ชายก็สิบ่หนึ่งบ่
1ติดเข้ากับ0เนาะคันแม่น FC ทางบ้านมัก 100หรือว่า 001เนาะ
แม่นจ้ะ แม่น ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก็สิติด00ให้เพิ่นเพราะว่าเป็นตัวที่กุมารบอกเนาะป้าน้อยเนาะ
แม่นจ้ะ ค่ะก็สองโตแค่นั้นล่ะเพิ่นบอก
ค่ะแต่ว่าผีผู้เฒ่านี่เพิ่นบอก92 692
ค่ะ92 ค่ะ
โอ้ค่ะจั่งใดก็ให้โชคให้หมานกับตัวเลขของป้าน้อยเนาะ FC เนาะ ฝนก็เริ่มรินมาแล้วค่ะคุณป้าน้อยเนาะค่ะเนาะค่ะขอบคุณค่ะ
จ้ะจ้ะ ค่ะ
ตัวเลขของป้าน้อยเนาะ ฝันเห็นผีผู้เฒ่าค่ะ ผีผู้เฒ่าผู้เก่าที่เคยมาบอกงวดก่อนเนาะ บอกป้าน้อย 91 เข้าเต็มๆ เลยค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าบอกในโค้งสุดท้าย จ่าป้อก็เสียดายคือกันเนาะ บ่ได้มาตามป้าน้อยในโค้งสุดท้าย รอบนี้ก็บ่พลาดค่ะท่านผู้ชม มาตามโค้งสุดท้ายเลยเนาะ รวบรวมตัวเลขไปฝาก FC ทางบ้านในโค้งสุดท้ายเลยค่ะ ผีผู้เฒ่ามาบอกเลขเนาะ 692 ค่ะ แล้วก็ย้ำว่า 92 เนาะ ที่แรกนั่นบอกว่า 692 บัดเว้าความที่สองว่า 92 ค่ะท่านผู้ชม โชคหมานกับตัวเลขของป้าน้อยอีกเนาะ ส่วนตัวเลข 00 นี่เป็นเลขของกุมารค่ะ ผีกุมารเด็กน้อยค่ะ บอกเลขป้าน้อย 00 ค่ะ โชคหมานนำกันอีกคือเก่าเนาะ สำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องเนาะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะ ถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆ อยู่ไส จ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวจ่าป้อสิพาไปเบิ่งของดีนำกันค่ะ ไปเบิ่งของดีนำกันค่ะ การค่ะหลวงปู่
เจริญ เจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้าง แล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมา คือการปลุกเสกออกมานี่ สำหรับน้องช้าง หนวดช้าง หรือเกี่ยวกับช้างนี่คือ จะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสก็ส่ำว่ามีที่ไปบูชเทวดา เพิ่นรักสมรักษา เพิ่นให้เกียรติช้าง แต่ว่าผู้ใดนำไปบูชา พวกค้าขาย หรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือน ถือเป็นสิริมงคลอันสูงสุด คือน้ำช้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณี บางท้องถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณี บางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่อยู่ในตัวนี้ที่เฮ็ดใหม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณ คือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์ มีโชค มีลาภ มันค้ำชู มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้ว รู้สึกว่าผู้ใดมาก็ว่าดีขึ้นเบิดทุกอย่าง ค้าขายบ่ดีก็ดี ไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถืก เขาก็งึดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใด เนี่ย ส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภ ค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งทุกอย่าง คือช้างเป็นสีสัตว์ที่มีชีวิตคนคู่บ้านคู่เมือง เมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่ช้าง ต้องใส่ช้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี้มัน เขาบ่เอานอกหันดีเบิด บ่ว่าจะขนช้าง หนังช้าง ประกับช้าง อันนี้ที่ได้มาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีเผิ้ง เผิ้งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมัน ได้มาจากลูก ลูกเพิ่นเลี้ยงช้างอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้เป็นนวดผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้าง น่องช้างรวมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างศาลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าสรรพคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมัน ช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใช้ช้าง พระเจ้าอยู่บาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใช้ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องราง ถือว่าเป็นเครื่องรางของขลัง ให้ญาติโยมไป
สาธุ สาธุค่ะ ค่ะท่านผู้ชม จ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝากเอฟซีทางบ้านค่ะ เป็นนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม นวดเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใช้ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชม ดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชม ที่เห็นเป็นเส้นๆ อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ เครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีเผิ้งน่องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตก ดวงกำลังตกๆ เฮ็ดอิหยังกะบ่พอสิได้ บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซ่อยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอานวดสีเผิ้งน่องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจา ในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดี ลูกค้าบ่ค่อยเข้าฮ้าน ก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผกับผู้นั้นฮัก ผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดกะ เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่ เพิ่นกะเกิดความเมตตาสงสาร เมตตา ฮักค่ะ นิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซ่อยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ